อยากเป็นขาแรงต้องกินอะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับวิดีโอในซีรีส์ซ้อมปั่นจักรยานยังไงให้เป็นขาแรงนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเราจะต้องกินอะไรแค่ไหนและกินเมื่อไหร่ ขั้นแรกเรามาพูดถึง เรื่องพลังงานสำหรับนักปั่นกันก่อนนะครับสำหรับนักปั่นหรือคนทั่วไปก็ตาม เราต้องการพลังงานเพื่อให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้ โดยที่ร่างกายจะต้องทำการเผาผลาญเชื้อเพลิงนะครับ ก็เหมือน รถยนต์นี่แหละ เชื้อเพลิงสำหรับคนเราก็คือคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีน 3 อย่างนี้เราใช้ในการเผาผลาญแล้วเปลี่ยนให้มันเป็นพลังงานคาร์โบไฮเดรตใช้ตอนไหนคาร์โบไฮเดรตใช้ตอนที่เราออกแรงปานกลางถึงหนักๆคาร์โบไฮเดรตใช้ตอนนี้ ร่างกายมีคาร์โบไฮเดรตเก็บไว้ในรูปแบบของไกลโคเจน จากอาหารที่เรากินเข้าไป เปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบของไกลโคเจน เมื่อเราต้องการใช้ร่างกายก็จะดึงตัวไกลโคเจนออกมาใช้นะครับ ออกมาใช้ใช้ได้นานแค่ไหน ใช้ได้ 1-2 ชั่วโมง ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่เราออกแรงมากๆ ในการปั่นอย่างเช่น ปั่นหนีกลุ่มนะครับ เราอาจจะปั่นอยู่ที่โซน 4 โซน 5 เพื่อที่เราจะหนีกลุ่ม และเราจะหนีได้นานแค่ไหน 1-2 ชั่วโมง แล้วแต่คนนะครับ 1-2 ชั่วโมง หมายความว่าสมมุติว่าการแข่งขันใช้เวลา 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง สมมุตินะครับ คุณหนีตั้งแต่เริ่มเลย คุณจะไปได้แค่อย่างเก่งกับครึ่งทาง ครึ่งทางไกลโคเจนคุณหมดแล้ว เป็นยังไงครับ โดนกลุ่มรวบนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพูดกันภาษานักปั่นก็คือว่าอย่าเพิ่งรีบหนีนะครับ อย่าเพิ่งรีบหนี เพราะว่าเหตุเพราะอะไรก็เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตที่เราเอาไว้ใช้มันมีจำกัด ใช้ได้แค่ 1-2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางแผนว่า ถ้าคุณจะหนี คุณต้องหนีในช่วงไหน ช่วงไหนที่สามารถหนีได้ตลอดรอดฝั่ง อาจจะหลุดเข้าเส้นไปได้เลย ก็คือ 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้าเส้น อันนี้หลักการง่ายๆ ไขมันใช้ตอนไหน ไขมันใช้ในตอนที่เราออกแรงเบาๆ ออกแรงเรื่อยๆ ใช้กับพวกที่อย่างเช่นสายออแดกนะครับ ปั่นไกลๆ 200 โล 400 โล 600 โล 1,000 กิโล ถ้าอยากจะปั่นให้ได้ไกล เราต้องฝึกให้ร่างกายสามารถดึงไขมันออกมาใช้ได้ ไขมันจะมาใช้ได้ตอนไหน ก็คือหลังจากที่เราออกแรงเบาๆ ไปอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพราะว่ามันเผาผลาญช้ากว่าที่มันจะจุดติดเนี่ยอย่างน้อย 2 ชั่วโมง นี่คือสาเหตุนะครับว่า ทำไมเราถึงมีการซ้อมปั่น endurance ในการซ้อมปั่น endurance เนี่ยเป็นการที่ฝึกให้ร่างกายรู้จักดึงไขมันมาใช้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะไขมันในร่างกายคนเราต่อให้นักกีฬาที่ผอมที่สุด ก็มีไขมันที่สามารถเอามาใช้เป็นเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ เรียกว่ามหาศาลนานกว่าคาร์โบไฮเดรตไอ้ 1-2 ชั่วโมงนั้นแน่นอน เพราะนั้นเนี่ยนักปั่นทางไกลพวกนักปั่นหรือระดับโปรทั้งหลายนะครับ เขาถึงจะต้องซ้อมวันหนึ่ง หลายๆชั่วโมง ในการซ้อมหลายๆชั่วโมงก็เพื่อให้ร่างกายรู้จักการนำไขมันมาใช้ สังเกตนะครับว่าพวกนี้ผอมๆมันทั้งนั้น เพราะว่าซ้อมกันทุกวันจนไขมันนี้เรียกว่าแทบจะไม่เหลือแล้ว โอเค ผมจะไม่กล่าวถึงนะครับว่าร่างกายเปลี่ยนไขมันเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนโปรตีนให้กลายเป็นพลังงานในรูปแบบของ ATP อะไรก็อันนั้นมันก็จะลึกซึ้งเกินไป เราไม่ต้องลึกซึ้งขนาดนั้น คราวนี้เรามาดูว่าขบวนการการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเนี่ยมันมีกี่รูปแบบนะครับ หลักๆก็คือมีอยู่ 2 รูปแบบ ก็คือแบบแอโรบิกและแบบ anaerobic นะครับแอโรบิกก็คือการเผาผลาญพลังงานโดยการใช้ออกซิเจน เกิดขึ้นตอนไหนก็คือเกิดขึ้นตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นพูดอยู่ตอนนี้เดินนั่ง ออกแรงเบาๆไม่มากนะครับ ถ้าปั่นจักรยานก็ปั่นอยู่ประมาณโซน 2 โซน 3 โซน 4 ออกแรงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าหักโหมอะไร ร่างกายจะใช้ออกซิเจนเพื่อเผาผลาญพลังงานนะครับ ส่วน anaerobic เกิดขึ้นตอนไหนก็คือเกิดขึ้นตอนที่เราออกแรงมากๆฉับพลันนะครับ อย่างเช่นเราสปรินต์หน้าเส้น อย่างเช่นเรายิงหนีกลุ่มอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นร่างกายจะเกิดการเผาผลาญพลังงานในรูปแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งให้พลังงานสูงมาก แต่ว่าทำได้แค่ประมาณแค่ 10 วินาทีเท่านั้น นะครับ อย่างเก่งก็เกินไปกว่านั้นก็ไม่มากนะครับ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นหลังจาก 10 วินาที ก็คือเราจะหมดครับ เขาเรียกหมด หมดก็คือไปต่อไม่ไหวแล้วจำไว้ว่า anaerobic เราได้แค่ 10 วิ เพราะนั้นต้องเก็บเอาไว้ใช้ในตอนที่สำคัญสุดๆนะครับสำคัญสุดๆก็คืออะไร อย่างเช่น100 เมตรสุดท้ายหน้าเส้นจะเข้าเส้นแล้ว อันนี้คุณ anaerobic ไปเลย จัดเต็มมีเท่าไหร่ใส่หมดวัดดวงกันไปเลยใช่ไหมครับ หรือว่า อยู่บนเขาอยู่ตำแหน่งที่ว่าจะหนีได้ใส่เต็มจัดเต็ม 10 วินาที คุณก็อาจจะหนีกลุ่มไปได้ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะครับว่าเราจะออกแรงแบบไหนตอนไหน คราวนี้มาถึงเรื่องอาหารที่นักปั่นจะต้องกิน ก็คือสรุปว่าเราใช้คาร์โบไฮเดรตเราใช้ไขมัน เราใช้โปรตีน แต่ว่าต้องกินอะไร ก็คือ หลักๆง่ายๆนะครับ ก็คือว่ากินอาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด อย่างเช่น กินข้าว กินข้าวกล้อง กินขนมปัง กินขนมปังโฮลวีต ขนมปังที่มันยังเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ กินพืชผักสด กินเนื้อไม่ติดมัน กินไขมันไม่อิ่มตัว หลีกเลี่ยงอาหารที่แปรรูปมากเกินไป ข้าวขาว ขนมปังขาว น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ อาหารจังฟู้ด ฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายแหล่ หลักการในการกินคือจริงๆแล้วนักปั่นต้องกินเยอะมากนะครับวันๆเนี่ยให้เราแบ่งเป็นมื้อย่อยๆระหว่างวันนะครับ เช่นเป็น 4-5 มื้อ แทนที่จะกินแค่หนักๆแค่ 2-3 มื้อนะครับ เราก็แบ่งเป็นมื้อย่อยๆ ค่อยๆกินไประหว่างวัน แต่เราต้องกินเยอะนะครับ ยิ่งในช่วงที่ เราแข่งหรือว่าเตรียมแข่งเนี่ยร่างกายต้องการพลังงานเยอะมาก แล้วสรุปในการปั่นจักรยานเราต้องกินอะไร เราต้องการใช้อะไร ก็คืออย่างที่บอกนะครับเราออกแรงปานกลางถึงออกแรงหนัก เราต้องใช้คาร์โบไฮเดรต เพราะฉะนั้นเนี่ยนักปั่นก็ต้องกินคาร์โบไฮเดรต กินตอนไหน กินแค่ไหน ก็มีสูตรคำนวณง่ายๆนะครับว่า 1 วันเราต้องการคาร์โบไฮเดรต 5-7 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล สมมุติว่าคุณหนัก 70 กิโลกรัม 1 วันคุณก็ควรที่จะได้คาร์โบไฮเดรต 350 ถึง 490 กรัม แต่นี้น้ำหนักของคาร์โบไฮเดรตนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราไปเอาข้าวมาแล้วก็มาชั่ง 350 กรัม 490 กรัม อันนี้คือคาร์โบไฮเดรตที่ได้ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าใน อาหารแต่ละอย่างเนี่ย มันก็จะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตอยู่ในตัวของมันเนี่ยไม่เท่ากัน อันนี้เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีคาร์โบไฮเดรตกี่กรัมต่อน้ำหนักของอาหารนั้น ถ้าง่ายๆก็คืออย่างพวกอาหารที่เซเว่นหรือว่าอาหารที่เขาบรรจุกล่องเขาจะมีข้อมูลทางโภชนาการบอกนะครับว่าในอาหารของเขาเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตกี่กรัมนะครับ เราก็จะได้สามารถคำนวณได้นะครับโอเค พูดอีกทีนะครับ 1 วันต้องการแค่ไหนก็คือน้ำหนักตัวคูณ 5 ถึง 7 เช่นหนัก 70 ก็ 1 วันคุณต้องการคาร์โบไฮเดรต 350 ถึง 490 กรัม Pre ride ระหว่างการปั่น during ride after ride นะครับ เราต้องการคาร์โบไฮเดรตแค่ไหน ก่อนปั่นนะครับ เราต้องการคาร์โบไฮเดรตเตรียมเอาไว้ให้ใช้ในการปั่นเนี่ย 1-3 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมอย่างเช่นเหมือนเดิมนะครับ คุณหนัก 70 กิโลกรัม คุณก็ต้องการคาร์โบไฮเดรต 70 ถึง 210 กรัม กินตอนไหนนะครับ กินก่อนปั่น 1-4 ชั่วโมงในช่วงนี้ แล้วร่างกายจะสามารถดูดซึมมาใช้ทันเวลา กินนานเกินไปมันก็ใช้ไปหมดนะครับ กินกระชั้นเกินไปร่างกายดูดซึมไม่ทัน คราวนี้ระหว่างการปั่น ถ้าคุณปั่นน้อยกว่า 1 ชั่วโมง คุณไม่จำเป็นต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเพราะว่าร่างกายมีใช้พอนะครับ แต่ถ้าคุณออกแรงปานกลางถึงหนักเกินกว่า 1 ชั่วโมง คุณต้องการคาร์โบไฮเดรต 30-60 กรัมต่อชั่วโมง อันนี้ก็ต้องไปคำนวณเอานะครับว่าไอ้30-60 กรัมเนี่ยต้องกินแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นในพวกเจลพวกอะไรพวกนี้มันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเขาให้คาร์โบไฮเดรตแค่ไหน จะสังเกตว่าอย่างพวกนักปั่นตูเดอฟองอะไรพวกนี้ครับ เห็นว่ากินกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวกินเจลกันแบบเป็นกำๆเพราะว่าเขาออกแรงเยอะมาก เขาต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเยอะมาก คราวนี้หลังปั่นเสร็จเรามีข้อจำกัดทางเวลา เราจะต้องรีบกินอาหารเพื่อว่าไปให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูภายในไม่เกิน 45 นาทีหลังการปั่น คราวนี้เราต้องกินอะไรก็คือเหมือนเดิมครับคาร์โบไฮเดรต1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม อย่างเช่นเหมือนเดิมคุณหนัก 70 คุณก็กินคาร์โบไฮเดรต70 กรัม ภายใน 45 นาทีหลังการปั่น แล้วก็โปรตีนอีก 20 กรัม เพราะว่าในการออกแรงมากๆเนี่ยเราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ เราต้องกินโปรตีนเข้าไปเพื่อฟื้นฟูตัวกล้ามเนื้อนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมวลกล้ามเนื้อก็จะหายนะครับ อาหารที่ยอดนิยมเลยนะครับว่านักปั่นก็ชอบกินกันก็คือนมช็อกโกแลต กินนมช็อกโกแลตได้คาร์โบไฮเดรตเพราะมีน้ำตาลอยู่ในนั้น แล้วก็ได้โปรตีน อันนี้คืออาหารหลักๆของนักปั่นหลังปั่นครับคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับคลิปหน้าเราจะมาเจอกันในเรื่องที่ว่าปั่นจักรยานให้ลดน้ำหนักทำยังไง โอเคครับ พบกันคลิปหน้าชอบกดถูกใจไม่ชอบเฉยๆ อยากติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ